สวัสดีครับเพื่อนๆ EP นี้ผม นำเสนอ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหน้าสน.สำเร็จนะครับ ศาลนี้ก็ก่อตั้งเมื่อปี 2542 นะครับ โดยท่านผู้กำกับ ประพลแกนโกศลนะครับ สมัยนั้น ก่อตั้งนะครับ แล้วก็ รูป ของสมเด็จพระเจ้าตากสินนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์มาจากท่านเจ้าคุณ วัดสุทธารามนะครับ นะ ท่านเจ้าคุณอะไร ประสานไม่ไงนะครับ หรือ เรียกกันถนัดปากก็ ท่านเจ้าคุณตุ๋ยครับอาจารย์ตุ๋ยครับผมศาล นะครับ อันนี้ก็ศาล ศาล อีกอย่างนะครับศาลท้าว เทวานะครับอยู่ข้างฝามือครับ ครับผม และนี่ก็ศาลตายายจะอยู่ข้างซ้ายมือศาลตายาย ศาลตายายครับ ครับมาขอพรขออะไรได้ครับศาลตายาย ครับ นะเพื่อนๆมาได้นะครับ ยกเว้นสีแดงต่างๆอะไรก็ได้ที่สีแดง ห้ามมากราบไหว้นะยกเว้น ครับ ศาล ปู่ พญานาค อะไรศรีสุโธอะไรนะปู่พญานาคนะครับ มี นะมีหมดครบวงจรครับ ของสน.สำเร็จครับ เหมือนเดิม ไหว้ก็ อย่ามา เอาดอกไม้แดงหรือสีแดงน้ำดงน้ำแดงอะไรก็ไม่มีนะครับ ก็มีก็อันนี้ก็ คือเจ้าถิ่นก็จะมาดูแลศาลครับ นะ น้องแมว เราก็ ร่มเย็น ก็ศาล ร่มเย็นมาก ครับ ร่มเย็นร่มเย็นมาก ครับ ว่าไงครับน้องแมว ครับมีอะไรบอกไหมน้องแมวไม่มีนะไม่มี เรียกศาล ครับ ข้างหน้าศาลก็เป็นต้นลั่นทมครับ สวยร่มรื่นมากต้นลั่นทม อันนี้ดอกเลย ดอกก็สวยสวยงามสวยงามครับต้นลั่นทมดอกสวยงาม ครับ ครับดอกสวยงามต้นลั่นทม ครับ นะศาล นะข้างหน้าก็จะเป็นสวนเนี่ย มีดอกไม้สวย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 มากสวยมากครับ สวยมาก ครับ ครับ มา อันนี้ก็แดด จะมีเดี๋ยวผมจะถ่าย ย้อนแดดให้ดูนะ ถ่ายย้อนแดด สวยไหมสวยไหม สวยสวยมากสวยมากครับสวย สวยมาก ตามศาล มา ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับของสน.สำเหร่นะครับผมสน.สำเหร่ ครับ ท่านใดมาขอพรหรือกราบไหว้ก็เชิญนะครับเชิญนะครับธูป9 ดอกใต้ฝาก็อย่างละ7อย่างละ5นะครับมาได้มาได้ยกเว้นน้ำดงน้ำแดงหรือดอกไม้สีแดงห้ามนะครับห้าม ขอพรก็จะประสบความสำเร็จได้ตลอดเวลาครับ ครับ ไงก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ครับขอให้โชคดีมีความสุข สมเด็จพระเจ้าตากสินคุ้มครองครับ คาถาก็ เสิร์ชดูแล้วกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีเพื่อนๆ